สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาบรรยากาศสบายๆนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วง เก็บตัวโควิด ตอนนี้ก็ระบาดกันที่เรียกว่ายัง ยังน่าเป็นห่วงต้องบอกว่าน่าเป็นห่วง หลายพื้นที่นั้น ก็กระจายแล้วก็ สิ่งที่เห็นเนี่ยคือวินัยของคนไทยเอง เอ่อเราต้องยอมรับว่าผมว่า ในการที่จะระมัดระวังในความเป็นอยู่หรือการอยู่ร่วมกันในชุมชนหรือสังคมเนี่ย เอ่อเราอาจจะขาดตรงนี้ แล้วก็สภาพสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่เหอะ อันนี้อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้การควบคุมเรื่องของโควิดนั้น มีปัญหา แต่ก็ไม่เป็นไรครับทางรัฐบาลเองเนี่ยหรือส่วนที่เกี่ยวข้องผมก็เชื่อว่าเขาก็ต้องดำเนินการแล้วก็หาทางที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ซึ่งเป็นกันทั่วโลก ในขณะนี้เนี่ยวัคซีนก็เป็นเรื่องที่จำเป็นสูงสุด ที่ สามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่น ให้กับประชาชนได้ ในส่วนเรื่องของการ เยียวยานะครับเรื่องของการเยียวยาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญคู่กับการแก้ไขปัญหาเรื่องของการระบาด ในภาคส่วนของผู้ประกอบการก็ดีนะครับของประชาชนก็ดีเนี่ยอันนี้จำเป็นในส่วนของผู้ประกอบการเนี่ยนะครับต้องเรียนว่า มีหลายระดับนะครับผู้ประกอบการตั้งแต่ระดับใหญ่เลยระดับประเทศระดับอะไรก็แล้วแต่จนทั้งถึงระดับกลางระดับล่างหรือระดับชุมชนระดับย่อยๆไมระดับไมโครอะไรประมาณนี้แล้วเรียก เอส เอ็ม อี มั่งไมโคร เอส เอ็ม อี มั่งผู้ประกอบการฐานรากบ้างชาวบ้านหาเช้ากินค่ำอะไรพวกนี้หรือเจ้าของธุรกิจ อันเนี้ย สำคัญนะครับเพราะเท่าที่เห็นในเรื่องของการเยียวยานั้นภาคที่เป็นส่วนธุรกิจจริงๆนั้นเนี่ย ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือเยียวยา นะอาจจะบอกว่าให้แบงค์ช่วยให้อะไรช่วยคือส่วนใหญ่จะบอกว่าให้ไปหาแบงค์ให้แบงค์ให้ธนาคารช่วยแต่ข้อเท็จจริงคือ เขาเข้าไม่ถึงครับขาดเรื่องของหลักทรัพย์นะขาดเรื่องของ statement หรืออะไรก็แล้วแต่หลายเรื่องปัญหาเยอะมันมีเรื่องของข้อมูลเครดิตบูโรเงื่อนไขต่างๆ cash flow โอ้โหมากมายก่ายกองนะฮะนี่คือเป็นเรื่องเงื่อนไขของธนาคารซึ่งถามว่าเป็นเรื่องปกติใช่เป็นปกติแต่ในภาวะที่ไม่ปกติเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรต่างหากนะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญว่าถ้าภาวะปกติใครก็ทำได้แต่ถ้าภาวะไม่ปกติเนี่ยเราจะทำอย่างไร ส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ แบงก์ชาติจะทำอย่างไรนะครับเรื่องของกระทรวงการคลังจะทำอย่างไรและรัฐบาลจะทำอย่างไรในการช่วยเหลือผู้ประกอบการเพราะว่าเงินเยียวยาเนี่ยเข้าถึงประชาชนจริงเราบอกว่าให้ประชาชนมีกำลังซื้ออะไรเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวนะครับการให้ผู้ประกอบการอยู่ได้หมายความว่าผู้เมื่อผู้ประกอบการยังประคองตัวและยังอยู่ได้เขาก็ยังมีอัตราการที่จ้างงานยังพอประคองเลี้ยงลูกน้องได้ ถูกไหมฮะมันหมุนเวียนมันสัมพันธ์กันหมดทุกอย่าง แต่ตอนนี้นะหัวใจคือของผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะถ้าผู้ประกอบการเกิดล้มหายตายจากหรือไม่สามารถประกอบธุรกิจได้ คำถามก็คือเมื่อระยะเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย นะใครจะเป็นเจ้าของธุรกิจเมื่อไม่มีเจ้าของธุรกิจ ลูกจ้างทำไงครับตกงานครับถ้าตกงานเราต้องแจกเงินกันตลอดใช่หรือไม่ นั้นต้องคิดส่วนนี้ด้วยผมเชื่อว่ารัฐบาลคิดแล้วคนที่ เกี่ยวข้องเนี่ยคิดแต่แต่บางทีอาจจะช้าและไม่ทันการและก็อาจจะไม่เข้าใจในระดับฐานรากจริงๆหรือในส่วนของผู้ประกอบการแท้จริงนะฮะ เราจะทำอย่างไรนี่คือประเด็นปัญหา คนที่เสียภาษีมีชื่ออยู่ในระบบฐานภาษีเนี่ยนะ วันนี้เขาได้รับการช่วยเหลือ จากภาครัฐอย่างไรหรือไม่ก่อนประเด็นแรกนะประเด็นต่อมาเนี่ยคนที่ไม่ได้เข้าดูระบบภาษีเนี่ยนะก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งเห็นไหมครับว่า คนที่อยู่ในระบบภาษีเสียภาษีรายเดือนรายปีทั้งภาษีแวตภาษีอะไรต่างๆเนี่ยบางคนเป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะ ต่อปีอย่างเงี้ยคนพวกนี้ควรจะได้รับการช่วยเหลือไวและชัดเจนอาจจะเรื่องของกองทุนนะเป็นกองทุนขึ้นมากองทุนหนึ่งสำหรับช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างแท้จริงนะที่กองทุนที่ไม่ใช่อยู่ในระบบธนาคารมันก็เหมือนกับที่เวลาตั้งกองทุนตั้งอะไรขึ้นมานะฮะให้พวกไอ้ทัดล้มแบงค์ล้มอะไรพวกนี้หรือกองทุนเงินกู้ต่างๆหรือกองทุนหมู่บ้านกองทุน อะไรกันประมาณนี้นะครับอย่างกองทุนหมู่บ้านเนี่ยนะชาวบ้านก็สามารถที่จะกู้ได้ไปทำมาหากินได้โดยที่ไม่ต้องเอาหลักทรัพย์มาค้ำประกันหรือมีเงื่อนไขอะไรมากมายนะฮะกองทุนบทบาทสตรีเป็นต้นอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นกองทุนเนี่ยผมเชื่อว่า ต้องตั้งกองทุนขึ้นมากองทุนหนึ่ง แล้วให้ผู้ประกอบการใช้เงินจากกองทุนนี้แต่กองทุนนี้ถ้าผ่านระบบธนาคารเอาเงื่อนไขธนาคารเข้าไปจับเอาเรื่องของ เอ็น พี แอล เข้าไปจับเอาเรื่องของการที่ต้องเอาตัวเลขไปสำคัญสำรองไว้ไปจับเนี่ย รอดยากครับ ทุกจังหวัดมีเงินกองทุนประชารัฐ จังหวัดละร้อยล้านบ้างสองร้อยล้านบาทบ้างนะมีให้ผู้ประกอบการแต่ก็ไปติดอยู่ในระบบของ เอส เอ็ม อี Bank เห็นไหมเหมือนก็จะดีแต่ไม่ใช่ทำไมเราไม่ปรับแก้ตรงนั้นเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาเข้าถึงไวรวดเร็วอย่างน้อยจังหวัดละสามร้อยล้านหรือห้าร้อยล้านหรือจังหวัดละพันล้านเนี่ยทั้งทั่วประเทศก็ ก็ประมาณสักเจ็ด เจ็ดหมื่นกว่าล้าน ถามเจ็ดหมื่นกว่าล้านเนี่ยแล้วถึงพื้นที่จังหวัดเลยผมว่าโอเคอาจช่วยไม่ได้ทั้งหมดแต่อย่างน้อยไวกว่าระบบธนาคารเอาเงินเจ็ดหมื่นกว่าล้านไปประคองธุรกิจ นะครับยังไม่ได้ประคองผู้ประกอบการเอ่อ กับกับพวก อะไรอะประชาชนรากหญ้าอันนี้คนละส่วนนะต้องแยกคนละส่วนก่อนนะประชาชนเนี่ยวันนี้ได้รับการช่วยเหลือถามว่าโอเคพันบาทสองพันบาทสามพันอะไรก็ว่าไปมีกำลังซื้อฟื้นขึ้นมานะแต่ผู้ประกอบการต่างหากครับยอดขายที่ลดลงนะค่าใช้จ่ายนะอาจจะเท่าเดิมหรือต่ำกว่าเดิมหน่อยแต่รายได้ที่ขาดไปของผู้ประกอบการอันนี้แหละต่างหากผมว่าสำคัญท่านต้องรักษาผู้ประกอบการนะครับนะซึ่งเป็นเสมือนกับห่านนะไก่เป็ดที่ออกไข่นะถ้าไก่เป็ดห่านไม่ออกไข่นะก็ลำบากนะครับใคร จะเอาไข่ที่ไหนไปขายแล้วใครจะมากินไข่โอ้วุ่นวายก็ต้องเข้าใจนะฮะผมเข้าใจนะครับก็สะท้อนนะครับจากผู้ประกอบการโอท็อปก็ดีจากผู้ประกอบการชุมชนจากชาวบ้าน นะว่ามันเป็นปัญหาในภาพรวมก็ฝากนะครับฝากผู้เกี่ยวข้องอันนี้ก็มาสะท้อนให้นะครับก็ขอบคุณครับ